นี่ตะวันตกดินนะครับช่วงนี้ที่ทะเล มะริดนะครับชายทะเล แดดร่มลมตกพระอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้าที่นี่นะครับ วันนี้วันที่เจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณหกโมง ยี่สิบนะครับ บรรยากาศ รีวิวแบบสดๆที่ริมทะเลมะริดครับผมกับ มิสเตอร์ป๊อปเซียนะครับ ก็ได้มาเช่ามอเตอร์ไซค์ ขี่เล่นชมวิวชิวๆกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันนะครับ ระหว่างทางครับ ประมาณ นี่ครับที่นี่มีมะริดช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะฮะอ่าเป็นห้างสรรพสินค้าของเมือง มะริดนะครับหรือว่าเมืองเบ้นะครับโอ้นี่ครับก็ใหญ่โตครับมีขายทุกอย่างนะครับโทรศัพท์มือถือ อ่าสินค้าแบรนด์เนมต่างๆครับมีครับที่นี่นะฮะเมืองมะริดนะฮะ คล้ายๆกับห้างสรรพสินค้าบ้านเรานะครับ มะริดช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับ โอ้ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายอาหารก็ว่านั้นนะครับริมทะเลนะครับใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวดูครับ
บ้านขายถูกรู้
ไม่น่าจะถูก
นะ
ตายไม่ได้มาที่นี่
ลงไหม เอา
อ๋อมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรด้วยนะที่นี่นะครับ ไปไม่ถูก
อ๋อร้านนี้ละ ถึงละถึงละถึงละ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ร้านนี้ ชูนาซี ไม่ใช่ อ๋อชูนาซี อ่า ชูนาซี เออไม่ใช่ตรงนี้ มาผิดร้าน อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้โอเคไม่เป็นไรบรรยากาศดี
ดูซีสตาร์
อ่าโอเคเดี๋ยวลงลงลงก่อนลงก่อน
โอเคมานั่งดูได้ปะ
ลองนี้ก็ได้ชิวๆ เวียดเวียด
ไป
จ่ายพันหนึ่ง อ่าโอเคนะครับเมื่อกี้จะไปร้านอาหารชูนาซีเพราะที่เห็นอ่า ตรงนี้วิวสวยหน่อยนะครับนั่งตรงนี้แล้วกันนะครับอ่า ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อ่าริมทะเลมะริดนะครับ